พระคาถานี้เป็นพระคาถาโบราณ ก่อนสวดบทพระคาถานี้ ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคาถานี้สืบเนื่องต่อไป ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในกาลครั้งนี้ด้วยเทอญ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สหัสสเนตโต เทวินโต ทิพยจักขุง วิโสทายิ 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 ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถา ได้ประพฤติ ได้ปฏิบัติดีแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง ดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี เสริมสร้างบุญสร้างบารมี ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สืบเนื่องนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุ